สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊กทวิตเตอร์อินสตาแกรม
Everything Jingle Bell.
นะคะ คืออยากจะแฉนิดนึง อย่าเรียกว่า แฉอีกแล้วเหรอ เบื่อคำว่าแฉจังเลย วันนี้จะมาขยี้นิดนึงประเด็นเรื่องเรื่องของคุณอั้มพัชราภานะมันมีข่าวออกมาว่าคุณอั้มพัชราภาเนี่ยถูกปลดจากการเป็นพรีเซนเตอร์บ้างล่ะ คุณอั้มพัชราภาถูกรุ่นน้องเขี่ยบัลลังก์บ้างล่ะ คุณอั้มพัชราภาเลือกงาน จนไม่มีเวลาแบบว่าไปทำงานอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้คุณอั้มพัชราภาเนี่ยดวงเรื่องความรักกำลังพุ่งนะ เรื่องงานเนี่ยกำลังมาแรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้คุณอั้มพัชราภาจะเปิดแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนะคะ เป็นแบรนด์ว่าพัชราภาเนาะแต่ว่าจะใช้ชื่อนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพี่เล็กซี่จะไปสืบมาให้อีกทีนึง แต่ที่แน่ๆ ก็เดี๋ยวคุณอ้ำจะเปิดแบรนด์รองเท้าเป็นของตัวเองเช่นกันนะคะ อาจจะเอาหน้าพี่เล็กซี่ไปเป็นโลโก้ แล้วก็เหยียบไว้ที่พื้นไม่ใช่นะคะ ก็เป็นแบรนด์รองเท้าจริงๆ อันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยเป็นคนเจ้าแม่แฟชั่น เป็นคนที่นำเทรนด์เรื่องของแฟชั่นยังไงก็แล้วแต่ก็ เลิศแน่คือฉันบอกได้เลยว่าคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยคือเธอมีหัวทางการค้าเยอะมากยังก็แล้วแต่ก็ต้องต้องยอมนางอะจริงๆนะคะ แต่ขอพูดนิดนึงเรื่องของคุณอ้ำพัชราภามาเล่นเอ่อ Socialcam อันนี้หลายคนตกใจใช่ไหมว่าอ้ำพัชราภาเล่น Socialcam จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการ forward ของเขาเนี่ย forward แค่ สองคนก็คือ forward คุณเมย์เฟื่องอารมณ์กับเอ่อ follow follower ไม่ใช่ forward follower คุณเมย์เฟื่องอารมณ์กับ follower คุณเอ่อ เมย์พิชนาธเท่านั้นเอง ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวพี่เล็กซี่ไปสืบให้แต่ที่แน่ๆฉันว่าอ้ำตัวปลอม เพราะอ้ำตัวจริงเนี่ยคือ ไม่น่าจะมีเวลามาเล่นอะไรขนาดนี้นะคะ และอย่างหนึ่งคืออ้ำมา repost คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเนี่ยฉันว่าต้องเป็นตัวปลอมแน่เลยฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากสารวัตรใน Socialcam เนี่ยช่วยดูกันนิดนึงว่าเป็นอ้ำตัวจริงหรืออ้ำตัวปลอมนะ เพราะว่าคือมันอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคุณอ้ำได้ ในการเล่น Socialcam นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณไปคอมเมนต์อะไรไม่ดี หรือว่าถ้าคุณไปคอมเมนต์ในเรื่องที่เสียหายเนี่ยก็อยากจะบอกไว้เลยว่า พวกเรา ไม่ชอบอะกับการที่ต้องปลอมตัว กับการที่ต้องเอาชื่อคนอื่นมาเล่นนะคะไงก็แล้วแต่ก็อยากจะบอกว่าคือถ้าเป็นถ้าเป็นคุณอ้ำพัชราภาจริงก็โอเค happy ยินดีด้วยนะคะ แสดงตัวอัดคลิปส่วนตัวเยอะๆมานิดนึงละกันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณอ้ำพัชราภาจริงเนี่ยกรุณาเถอะกรุณาหายไปจากโลกโซเชียลใบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ขับไล่แต่ ผลักดันให้ไปค่ะ คือกรวดน้ำคว่ำขันให้คุณไปเลยนะคะ เพราะว่าคือคุณคือโกหก คุณคือคนมิจฉาชีพค่ะนะคะยังไงก็แล้วแต่ก็ ฝากทุกคนละกันฝาก เอฟ ซี Net Idol ทุกท่านช่วยสกรีนกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นอั้มพัชราภาจริงหรืออั้มพัชราภาปลอมนะคะคลิปนี้พี่เล็กซี่ไปก่อนนะขอ